โครงการบ่มเพาะวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมและวิสาหกิจใหม่ในอุตสาหกรรมอาหารหรือ FIncubator เนี่ยมีที่มาคือเราต้องการที่จะยกระดับความสามารถในการแข่งขันของวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม เราอยากให้ผู้ประกอบการ SME หรือ Startup ได้พัฒนาผลิตภัณฑ์นวัตกรรมอาหารโดยใช้งานวิจัยคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญรวมถึงทรัพยากรทั้งองค์ความรู้เครื่องมือแล้วก็โรงงานต้นแบบของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์นวัตกรรมอาหารเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคในตลาดปัจจุบันครับ เกณฑ์ของผู้ที่เข้าร่วมโครงการก็เป็นผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมอาหารที่เป็นวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมที่มีโจทย์ความต้องการจะพัฒนาผลิตภัณฑ์เดิมที่มีขายอยู่ในท้องตลาดให้ตอบสนองความต้องการของตลาดหรือผู้บริโภคได้มากขึ้นนะครับโดยการใช้งานวิจัยและพัฒนารวมถึงเทคโนโลยีการผลิตอาหารใหม่ๆหรือว่าเทคโนโลยีการยืดอายุการเก็บรักษาหรือการออกแบบบรรจุภัณฑ์ต่างๆเพื่อที่จะให้ผลิตภัณฑ์เนี่ยสามารถไปวางขายในตลาดต่างประเทศหรือกลุ่มตลาดเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพครับ ในกิจกรรมหลักเรามีการคัดเลือกผู้ประกอบการนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะทำการอบรมให้ความรู้ผู้ประกอบการประกอบไปด้วยองค์ความรู้ 4 ด้านด้วยกันในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ ในเรื่องของกฎหมายกฎระเบียบการขึ้นทะเบียนผลิตภัณฑ์นวัตกรรมนะครับการพัฒนาโมเดลธุรกิจรวมถึงการวิเคราะห์ตลาดทดสอบตลาดโครงการนี้เราให้เงินทุนสนับสนุนผู้ประกอบการในการพัฒนาต้นแบบหรือผลิตภัณฑ์ให้ตอบสนองตามความต้องการของตลาดโดยที่สนับสนุนเป็นเงินทุนเริ่มต้นในการพัฒนาผลิตภัณฑ์เนี่ยจำนวน 100,000 บาทเงื่อนไขคือจะต้องมีเงินทุนที่สนับสนุนร่วมจากทางผู้ประกอบการจำนวน
20,000 บาท
ต่อโครงการครับผลจากการดำเนินโครงการก็จะเป็นผลิตภัณฑ์หรือแนวความคิดเริ่มต้นนะเพื่อที่จะนำไปขยายผลต่อในการขอรับการสนับสนุนจากทุนภาครัฐในระดับถัดไปนะครับเพื่อให้ผู้ประกอบการเนี่ยมีความสามารถในการผลิตจริงในจำนวนที่มากขึ้นแล้วก็นำไปขายในตลาดจริงในต่างประเทศได้ครับผม
ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับผู้ประกอบการนะคะในการที่จะช่วยยกระดับมาตรฐานของผู้ประกอบการได้ทำให้มั่นใจได้ว่าผลิตภัณฑ์นั้นมีคุณภาพมีความปลอดภัยสามารถจำหน่ายได้รวมถึงในอนาคตข้างหน้าก็สามารถส่งออกได้เช่นเดียวกันค่ะ
โครงการ Fincubator ก็จะช่วยนำผู้ประกอบการแล้วก็นักวิจัยเข้ามาเจอกันมาทำงานร่วมกันช่วยเสริมให้ผลิตภัณฑ์มีเทคโนโลยีใหม่ๆทำให้ผลิตภัณฑ์เนี่ยมันมีจุดขายมีจุดเด่นแล้วก็สามารถขายได้ทั้งในประเทศแล้วก็ทั้งส่งออกไปแข่งกับประเทศอื่นได้ช่วยให้ผู้ประกอบการที่เป็นคนรุ่นใหม่ที่เขามีสินค้ามีความฝันของตัวเองอยู่ในมือค่ะเขาสามารถทำความฝันของเขาอะค่ะผลิตออกมาเป็นสินค้าได้จริงแล้วก็เอาไปใช้ได้จริงภายใต้องค์ความรู้ทางงานวิจัยที่เหมาะสมอะค่ะ
โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีประโยชน์ค่อนข้างเยอะพอเรามีไอเดียในการที่จะพัฒนาสินค้าทางโครงการก็สามารถช่วยทำให้ไอเดียนั้นมันเกิดขึ้นได้จริงมีเงินทุนสนับสนุนมีอาจารย์ที่ปรึกษาที่ช่วยเราได้มากในการที่จะพัฒนาสินค้าอย่างที่เราอยากได้เป็นการแลกเปลี่ยนความรู้แล้วก็ได้แนวคิดใหม่ๆนวัตกรรมใหม่ๆที่จะสามารถเอาไปใช้ในการพัฒนาสินค้าของเราต่อเป็นโครงการที่ดีควรจะมีต่อไปในอนาคตครับ
ทั้งอาจารย์เองทั้งเจ้าหน้าที่ในโครงการเนี่ยให้การดูแลช่วยเหลืออย่างดีมาก ช่วงเวลาสั้นๆเนี่ยบอกเลยว่าเราได้ Product ออกมานะคะ ได้ Product ออกมาสำเร็จตามเป้าหมายที่เราวางไว้ ได้องค์ความรู้มากมาย ได้ Connection คือต่อยอดไปอีกได้ในหลาย ๆ แขนงเลย ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้เข้ามาใกล้ชิดกับบุคคลทางวิชาการและมีความเชี่ยวชาญแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นโอกาสเลย อยากให้ทุกคนเข้ามาในโครงการนี้เยอะ ๆ ค่ะ
ดีมากๆ เป็นหนึ่งในโครงการที่อยากจะแนะนำให้ผู้ประกอบการที่คิดว่าตัวเองมีของดีอะครับ แต่ว่าคิดว่าดีได้มากกว่านี้อยากที่จะให้เอาตัวเองเนี่ยออกมาจาก comfort zone แล้วก็มาลองดูว่างานวิจัยเนี่ยจะช่วยตอบโจทย์เพื่อหาตลาดใหม่ๆ หรือว่าให้ตลาดตัวเองปัจจุบันเนี่ยชัดมากยิ่งขึ้นทำให้เราถีบตัวเองออกมาจากคู่แข่ง ซึ่งสมัยนี้มันแข่งกันเยอะ
ในประเทศไทยอ่ะมีนักวิจัยที่ดีมาก แล้วก็ในมอเกษตรก็มีนักวิจัยที่ดี และก็พร้อมสนับสนุนกับผู้ประกอบการหลาย ๆ ท่านเลย อาจารย์ที่เข้ามาช่วยอะค่ะเขาก็น่ารักนะคะ ก็คือให้คำปรึกษาเราอยากได้อะไรเขาก็พยายามปรับโมเดลให้เราเขาก็รู้ว่าเออในสิ่งที่เราอยากได้ เราพยายามทำมาก่อนละ แล้วเขาก็ค่อยหา solution มาให้เราว่าอันนี้แก้ได้ อันนี้ไม่แก้ได้หรือเกิดผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ ถ้าในมุมมองทางของ SME เนอะพลอยมองว่าโครงการเนี้ยช่วยแน่นอนค่ะ
ดีใจครับที่ทางโครงการได้คัดเลือกบริษัทเข้ามาเป็นหนึ่งในผู้ประกอบการที่ได้เข้าร่วมโครงการนะครับ มอบทั้งงบประมาณสนับสนุนภายในโครงการวิจัย แล้วก็มีการประสานงานให้ดำเนินงานร่วมกับนักวิจัยผู้เชี่ยวชาญครับ ได้ประโยชน์จากโครงการมากนะครับ เพราะว่าบริษัทเนี่ยเราก็กำลังคิดค้นแล้วพัฒนาผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ ตอนนี้เราก็ได้ต้นแบบของผลิตภัณฑ์มาแล้วนะครับ แนวทางถัดไปของบริษัทก็คือเราจะนำตัว Product ไปต่อยอดโดยการผลิตในระดับสเกลที่ใหญ่ขึ้น แล้วก็วางแผนทางการตลาด แล้วก็ดำเนินธุรกิจของบริษัทต่อไปครับ
โครงการ FinCubator นะคะ เรียกว่ามาเติมเต็มอีกด้านหนึ่งของผู้ประกอบการที่ไม่ได้มีความรู้ทางวิทยาศาสตร์ รู้สึกว่าเหมือนแบบมีที่ปรึกษาที่ดีมาก จากที่เราทำคนเดียวมาตลอดทำให้กลัวน้อยลงทั้งเรื่องการจะขอมาตรฐานต่างๆ หรือว่าการส่งตรวจย่นระยะทางให้เราใกล้ชิดกับวิทยาศาสตร์มากขึ้น
โครงการ FinCubator นี้นะครับช่วยให้ SME และก็ Startup เนี่ยได้เข้าถึงทั้งเรื่องของเงินทุนสนับสนุน และก็ผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ร่วมในโครงการด้วยนะครับสามารถให้ผู้เข้าร่วมโครงการเนี่ยได้พัฒนาสินค้าไปบรรลุวัตถุประสงค์ที่ตัวเองต้องการได้เร็วขึ้นครับ